สวัสดีค่ะ อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร วันนี้อาจารย์โมเดล
โมเดล
กับอาจารย์ลิตาอยู่ที่
และ อยู่ที่อิตาลีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้มาพูดนิสัยเลขแปดกันค่ะ ใครก็ตามนะคะที่มีเลขแปดอยู่ในเลขบัตรประชาชนบอกเลยว่า คุณเป็นคนที่ลุ่มหลงแน่นอน คุณเป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียแน่นอนค่ะ และถ้าสมมติคุณเดินทางผิดแล้วแล้วก็หมดตูดแน่นอนค่ะ ดังนั้นจำไว้ว่าถ้ามีเลขแปดในบัตรประชาชน ยังไงก็รวย ยังไงก็ใจกล้านักเลง
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ เลขแปดของคุณอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แปดศูนย์ศูนย์แปด อันนี้อาจารย์บอกเลยว่าเนื้อร้ายโรคร้ายอุบัติเหตุชีวิตที่มาแบบงงๆมาแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัว
ซ่อนเร้น
ถูกต้องดังนั้นอาจารย์จะแนะนำเลยว่าแปดศูนย์ศูนย์แปดไม่ให้นำคุณอยู่ข้างหน้าพี่ดีกว่ามา
ไม่ควรมี แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งคืออาจารย์บอกแบบนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกค่ะ
อืม
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนจะได้ก็ไม่ได้ถูกขัดแข้งขัดขา
อืม
แล้วก็ถูกอิจฉาริษยาด้วยนะคะและในบางครั้งก็จะถูกเอาเปรียบถูกโกงถูกหักหลังไม่ควรมี
ใช่ ทำคุณคนไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลย
อ่ะแปดสองค่ะอาจารย์
ทีนี้แปดสองดี แปดสาม แปดสามสามแปด ชู้สาวค่ะ ระวังนะคะว่าคุณจะเสียเวลาเปล่า ถ้าคุณลงทุนหรือทำงานอะไรกับใครไป บอกเลยว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรดีๆกับคุณเลย การเงินจะดึงหน้าถอยหลังดึงหลังถอยหน้าโผล่หลังโผล่อีก แล้วหนี้สินภาระผูกพันติดค้างชู้สาว รับลวงผางมาแน่นอนค่ะ แปดสี่
คล้ายๆกับแปดสามก็คือแปดสี่นะคะแต่แปดสี่
อืมแปดสี่ก็รุนแรง
จะเพิ่มเติมก็คือการเงินจะชักหน้าไม่ถึงหลัง
อืม
ชู้กิ๊กมือที่สามแล้วก็โรคร้ายการผ่าตัดอุบัติเหตุมาแบบหนักๆ
คดีความด้วยบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่คุณตามแปดสี่สี่แปดมาใช้ในชีวิตคุณแล้วแล้วก็อาจารย์ให้เวลาสามเดือนรู้เรื่องเลยล่ะค่ะว่าคุณจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่งมาก คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันหาเงินเก่งแต่เปล่าเลยจริงๆอ่ะมันเกิดจากการที่คุณหมุนเงินเก่งต่างหากคุณเอาซ้ายโปะขวาเอาขวาโปะซ้ายต่างหากพอถ้าวันหนึ่งน้ำลดต่อผุดนะคะบอกเลยแปดสี่สี่แปดไม่ให้มีนะคะ
ต่อเลยค่ะอาจารย์แปดห้าค่ะ
แปดห้าอันนี้บอกเลยว่าคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองให้นำเลขนี้มาใช้บอกเลยว่าคุณจะกล้าฟันธงมากขึ้นคุณจะมีความเฉลียวฉลาดมากขึ้นและ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
ใช่เหมือนคล้ายๆกับเลขบัตรประจำตัวอาจารย์ลิตามีแปดห้า
แปดหก ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ดังนั้นแปดห้าใช้ได้นะคะ
อืม
แปดหกมัวเมาลุ่มหลงบ้าอะไรก็บ้าเป็นเรื่องๆติดเกมติดหนังติดทุกอย่างอะค่ะบอกเลยว่าใช้จ่ายจะสูงใช้จ่ายเก่งถ้าเงินเข้านี่พี่เปย์อย่างเดียวนี่คือเลขแปดหกนะคะ
ใช่ บอกเลยหลายคนบอกว่าก็หนูรวยจะแปดหกนะอ้าวเอาจริงๆนะคุณไปไล่ดูสิว่าความรวยของคุณมันแบกรับภาระหนี้สินเอาไว้บานเบอะเลยละค่ะแปดหกหกแปด
ค่ะ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดอันนี้ถือว่าเป็นเลขที่ดีแล้วแปดเก้าก็เป็นเลขที่ดีเอาเป็นว่าอาจารย์มาบอกทุกคนแล้วนะคะว่าเลขแปดไม่ควรจับคู่กับอะไรในเบอร์โทรศัพท์
ดีว่าดีค่ะ แปดแปดค่ะอาจารย์แปดแปดโอเคไหม
แปดแปดอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์เคยเจอเจ้ามือหวยรายหนึ่ง
ค่ะ
เขามีเลขนี้อยู่บอกเลยว่ามันทำให้เขารวยค่ะแต่มันมีข้อเสียซ่อนเร้นอยู่ดังนั้นเดี๋ยวไว้พิจารณาซ้ำอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าลองพิจารณาดูนะคะว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณ ที่มีเลข แปด อยู่นะคะ มันคู่กับอะไรแล้วมันส่งผลแบบนั้นจริงไหมนะคะ อยู่กับอาจารย์โมเดลและอาจารย์ลิตาตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ
อิตาลี